เอวัมเม สุตัง
เอ
เอ กังสมยังภะคะวา
บานานาเสียงมิหานาที อิ สิปตาเนมิกาดาเย ตันตันนะโทปัตตวาปัจจวัคคีเยภิกขุอมันเน สี ดาเวเมภิกขเวอันตาปปะจิเตนะนาเสวิตาบา โย
โย
จายังกามาสุ
คันริกานุโยโห เยโนคัมโมโปจุญญาณิโกอนาริโยอนัตตสันนิโต
โย
โยจายังอัตตจิรามัทานุโยโห ดูโคอนาริโยอนัตตสันนิโต เอ เตเตภิกขเวอุปวันเตอนุปคัมมา มาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธา จาคุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิบานายาสังวัตติ กามปัจจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธา จาคุกรณียานะกรณีอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิบานายาสังวัตติ อายานิวาริวทังเยโกมาโก ไสยทิดังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธา ภักขุกรณียานะกรณีอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิบานายาสังวัตติ อิดังโคปนาภิกขเวดุขังอริยสัจจัง ชาติปิดุขาชราปิดุขามรณัมปิดุขังโสกปริเอวะดุขโดมนัสสุปายาสาปิดุขัง ตาปิเยหิสัมปโยโคดุโคปิเยหิวิปโยโคดุโคยัมปิชังนราปฏิตัมปิดุขัง สังเชเตนะปัญจุปาดานาขันธาดุขา เยดังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภาวิกานันติราตัสสราตตราตตราภินันดินี สายยาติดัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา เยดังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยอริยสัจจัง โย ตัสสะเยวตัณหายาวิสุทธิราชานิโรโตจาโคปัตนิสาโกมุติอนา รโย
อิ ดังโค
ปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามิปฏิปทาริยสัจจัง อายะเนวะเยโกมาโก สายติดัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ เอ ดังนุขังอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุ เบอานานุสุเตสุธัมเมสุ จาคุงอุรักปานิยานังอุรักปานิปัญญาอุรักปานิวิชาอุรักปานิอาโลโกอุรักปานิ ตังโคปนิรังดุขังอริยสัจจังปาริญญยันติเมภิกขเว ปุ เบอานานุสุเตสุธัมเมสุ จาคุงอุรักปานิยานังอุรักปานิปัญญาอุรักปานิวิชาอุรักปานิอาโลโกอุรักปานิ ตังโคปนิรังดุขังอริยสัจจังปาริญญยันติเมภิกขเว ปุ เบอานานุสุเตสุธัมเมสุ จาคุงอุรักปานิยานังอุรักปานิปัญญาอุรักปานิวิชาอุรักปานิอาโลโกอุรักปานิ ปะเยดังดุขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมเว ปุ เบอานานุสุเตสุธัมเมสุ จาคุงอุรักปานิยานังอุรักปานิปัญญาอุรักปานิวิชาอุรักปานิอาโลโกอุรักปานิ ตังโคปนิดังดุขสมุทัยโยอริยสัจจันติตาปันติเมภิกขเว ปุ เบอนานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปานิญาณังอุทปานิปัญญาอุทปานิวิชาอุทปานิอาโลโกอุทปาดิ ตังโคปนิดังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเว
ปุ เบอนานุสุเตสุธัมเมสุ
จักขุงอุทปานิญาณังอุทปานิปัญญาอุทปานิวิชาอุทปานิอาโลโกอุทปาดิ เอ ดังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุ เบอนานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปานิญาณังอุทปานิปัญญาอุทปานิวิชาอุทปานิอาโลโกอุทปาดิ ตังโคปนิดังทุกขานิโรธอริยสัจจังสัจจิกาเมภิกขเว ปุ เบอนานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปานิญาณังอุทปานิปัญญาอุทปานิวิชาอุทปานิอาโลโกอุทปาดิ ตังโคปนิดังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตบันภิกขเว ปุ เบอนานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปานิญาณังอุทปานิปัญญาอุทปานิวิชาอุทปานิอาโลโกอุทปาดิ เอดังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุ เบอนานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปานิญาณังอุทปานิปัญญาอุทปานิวิชาอุทปานิอาโลโกอุทปาดิ ตังโคปนิดังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภเวตบันติเมภิกขเว ปุ เบอนานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปานิญาณังอุทปานิปัญญาอุทปานิวิชาอุทปานิอาโลโกอุทปาดิ ตังดังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภเวตบันเมภิกขเว ปุมเบอนานุสุเตสุธัมเมสุ จาคุงอุรักปานิญาณังอุรักปานิปัญญาอุรักปานิวิชาอุรักปานิอาโลโกอุรักปาริ
ยาวะทิวันจะ
จะเมภิกขเวเมสุจาตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปาริวันตังนวาทังสาการังยะถาภูตังยานัสนังสุตังอโหสิ เนวตาวหังภิกขเวสเดวะเกโรเจสมาระเจสพรัมมะเจ สาสมณพรัมมณิยาปัจจยาสเดวมนุสายา อานุตตรังสัมมาสัมโพธิงสัมพุทโธปัญจัญญาสิ ยาตุกังโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปาริวันตังอวาทสาการังยะถาภูตังยนะสนังสุสังอโหสิ อาทาหังภิกขเวสเดวะเจโรเจสมาระเจสพรัมมะเจ สาสมณพรหมณิยาปัจจยาสเดวมนุสา อานุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพโธปัญจัญญาสิง
ยานันจะปนเม
ดาสนังอุทาปาดี อาตุปาเมนิมุติ อายามันติมาชาติ นาทิดานิปุนาภโวติ อิดาโวจะภะคะวา อาตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาเสตังอภินันตุ อิมาสมิงจาปนเวรสมิงปัญญามานี อายะสมาโตโกนทัญญาสาวิราชังอิตามารังธรรมจักขุงอุดาปาดี ยังเจนจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธาธรรมันติ ภาวะติเตจัปกุลตาธรรมจักเก ภูมาเดวาสดามนุสาเวสุ เอตัมภะคะวะตาปุรณสียังอิสิปตาเนมิกะดาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อาปาจิวติยังสัมมาเนนวาพรหมเนนวาเนเวนวามาเรนวาพรหมุนวาเจนะจิวาโลกัสมิงเต ภูมานังเดวานังสัตตังสุตตวา จาตุมหาเทวาสดังนุสาเวสุ จาตุมหาราชิกานังเดวานังสัตตังสุตตวา ตาวาติงสาเดวาสดามนุสาเวสุง ตาวาติงสานังเดวานังสดังสุตวา
ยามาเดวา
สดามนุสาเวสุง
ยา
มานังเดวานังสดังสุตวา ตุสิตาเดวาสดามนุสาเวสุง ตุสิตานังเดวานังสดังสุตวา นิมมารติเดวาสดามนุสาเวสุง นิมมารตินังเดวานังสดังสุตวา
ปา
รานิมิตวสวัตติเดวาสดามนุสาเวสุง ปารานิมิตาวาสวัตตินังเดวานาสดังสุตวา ธรรมกายกาเดวาสดังนุสาเวสุง เอตัมปะกวาตาปรณสียังอิสิปตาเนมิกาดายเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อาปฏิวัติยังสมเนนวาพระมะเนนวาเดเวนวามาเรนวาพรหมนวาเจนะจิวาโรคาสมินติ เยติหาเตนะสารมุเต นะ ยามะพรหมโรกาสดวะภุคาชี อายัญจาดาสตังสีโลกาธาตุสังคันติสัมปะคันติสัมปะเวดี อาปมาโนโจราโรภาโสโรเจปตุระโห สี อาติกังเนวะเดวานังเนวานุภาวา อาทาโคภะคะวะอุดานังอุดาเนเส อัญญาเสวะตะโกโกนัญโย อัญญาเสวะตะโกโกนัญโย ติ เอ ติดังอายาสมโตวัน